หลังจากที่เราได้ชุดกาแฟนะครับได้ หม้อต้มกาแฟนะครับแบบ MOKA POT นะครับมา เป็นเครื่องเป็นตัวใหม่นะครับเป็นหม้อใหม่ๆนะครับ เราก็จะ ทำการ ทำความสะอาดนะครับโดย ผมจะทำความสะอาด ประมาณสามครั้งนะครับโดยประมาณสามครั้งนะครับ เพราะว่าเราได้เครื่องมาใหม่เราต้องทำความสะอาดกันก่อนนะครับจะทำให้รสกาแฟ จะได้ไม่เพี้ยนนะครับ อันนี้ผมก็วอร์มเตาไว้แล้วนะครับเดี๋ยวเราก็จะ เดี๋ยวบดกาแฟนะครับ อันนี้เราก็จะบดกาแฟไว้รอก่อนเลยนะครับ เราก็จะบดกาแฟรอไว้ก่อนเลยนะครับ ยังไม่ได้นะครับบดอีกนะครับ ก็จะบดหยาบๆนะครับ ก็ไม่ถึงกับหยาบมากนะครับพอๆกับเม็ดน้ำตาลทรายนะครับ เดี๋ยวเราก็จะ เอามาใช้นะครับในช่วงที่เราจะล้างหม้อนะครับ ขั้นตอนต่อมานะครับหลังจากที่ผมวอร์มเตาไว้แล้วนะครับ เดี๋ยวเราก็จะมาเติมน้ำนะครับ ครั้งที่หนึ่งนะครับเราก็จะใส่น้ำร้อนนะครับ ใส่น้ำร้อนให้น้ำร้อนอยู่ต่ำกว่าวาล์วตัวนี้นะครับ แล้วก็จะต้มเป็นน้ำร้อนธรรมดาก่อนนะครับ เพื่อที่จะเป็นการ ล้างนะครับครั้งแรกนะครับ เราก็วางไว้บน เตาเลยนะครับ เดี๋ยวเรารอ ให้น้ำนะครับจากด้าน ล่างเดือดขึ้นมาข้างบนนะครับ ก็จะเป็นการล้างเศษนะครับที่อยู่ ตามขอบนะครับตามด้านล่างติดกับหม้อนะครับเพราะว่าเป็นหม้อที่ซื้อมาใหม่นะครับการผลิตก็อาจจะมีเศษโลหะติดอยู่ด้านในนะครับเราก็จะทำการล้างด้วยน้ำร้อนนะครับให้เขาเดือดขึ้นมาก่อนหนึ่งครั้งนะครับ เราจะใช้น้ำร้อนนะครับ ทุกครั้งนะครับเพราะว่าจะทำให้น้ำนะครับเดือดเร็วขึ้นนะครับ จากนั้นน้ำก็จะเริ่มเดือดออกมานะครับ น้ำตรงนี้นะครับเริ่มเดือดออกมานะครับเราก็จะ เอาน้ำ ครั้งแรกไปเททิ้งก่อนนะครับ หลังจากนั้นเราก็เปิดฝาออกนะครับ ต้องใช้ผ้าจับนะครับเพราะว่า หม้อจะร้อนมากนะครับ เสร็จแล้วเราก็ใส่น้ำร้อนไปอีกนะครับโดยให้ต่ำกว่าวาล์วเหมือนเดิมนะครับ ครั้งที่สองนะครับในการล้างนะครับเที่ยวที่สองเราก็จะ ใส่กาแฟลงไปนะครับ ก็ใส่ไปให้เต็มนะครับก็เอาเกลี่ยๆให้เรียบนะครับ ไม่ต้องกดนะครับ จากนั้นเราก็ใส่ลงไปในหม้อกาแฟนะครับแล้วก็ ปิดนะครับ ก็ปิดให้แน่นนะครับเสร็จแล้วเราก็วางลงไปที่เตาเหมือนเดิมนะครับ เที่ยวนี้เป็นเที่ยวที่สองนะครับ เสร็จแล้วเราก็รอให้ น้ำกาแฟเดือดอีกครั้งหนึ่งนะครับ สำหรับช่วงเวลาที่รอให้ น้ำเดือดนะครับก็จะใช้เวลาอยู่พอสมควรนะครับ เพราะว่าเป็น เป็นเตาไฟฟ้านะครับแต่ถ้าเป็น ตั้งเตาแก๊สนะครับที่เป็นเตาไฟนะครับก็จะเดือดเร็วกว่านี้นะครับ สังเกตว่าเริ่มกาแฟเริ่มไหลออกมาแล้วนะครับมันก็จะกระเด็นนะครับเพราะว่าเราเปิดที่ไฟเลขห้านะครับเดี๋ยวปิดไว้ก่อนนะครับ เพราะตอนนี้ต้องใช้ประมาณเลขห้านะครับ พอ กาแฟเดือดเราก็เบาไฟลงนะครับ เที่ยวนี้เป็นเที่ยวที่สองนะครับ เราก็ปล่อยให้เขาดันขึ้นมาให้หมดนะครับ หลังจากที่น้ำกาแฟเขาดันลงมาหมดแล้วนะครับเราก็จะ เอาน้ำครั้งนี้เป็นน้ำครั้งที่สองนะครับเราก็จะเอาไปเททิ้งก่อนนะครับยังดื่มไม่ได้นะครับยังกินไม่ได้นะครับ เอาไปเททิ้งก่อนหนึ่งอีกเป็น น้ำกาแฟเที่ยวแรกต้องเอาไปเททิ้งก่อนนะครับก็นับจากเที่ยวที่สองก็เป็นเที่ยวแรกเป็นน้ำเปล่านะครับ เป็นเที่ยวสองก็จะเป็นกาแฟนะครับเดี๋ยวเราก็จะมาล้าง หม้ออีกครั้งหนึ่งนะครับเป็นเที่ยวที่สามนะครับ เดี๋ยวเที่ยวนี้เราก็จะ เอากาแฟนะครับไปทิ้งก่อนนะครับ ทีนี้เราก็จะมา ล้างเที่ยวที่สามนะครับเป็นเที่ยวสุดท้ายนะครับแล้วก็ใส่น้ำร้อนไปนะครับให้ต่ำกว่าวาล์วนี้เหมือนเดิมนะครับเสร็จแล้วเดี๋ยวเราก็จะ ใส่กาแฟไปอีกหนึ่งเที่ยวนะครับ ไม่ต้องอัดแน่นนะครับเราก็ใส่ให้ไป เราก็ใส่เต็มเหมือนเดิมนะครับ แล้วก็เกลี่ยๆนะครับให้ทั่วให้เรียบๆนะครับ พอเราไม่มีตัวดันนะครับ เสร็จแล้วเราก็ ใส่ไว้ที่หม้อนะครับ แล้วเราก็ปิดเหมือนเดิมนะครับ แล้วก็หมุนเกลียวให้ตรงนะครับแล้วก็ปิดปิดแน่นๆเหมือนเดิมนะครับ เสร็จแล้วเราก็วางไว้ที่เตาเหมือนเดิมนะครับซึ่งเป็นเตาไฟฟ้าก็จะใช้เวลาพอสมควรนะครับ ตัวนี้ที่ซื้อมาทั้งชุดนี้นะครับ ก็เดี๋ยวผมจะปรับไปที่สุดเลยนะครับปรับไปที่ห้าเลยนะครับ ทีนี้ครั้งสุดท้ายนะครับครั้งที่สามเขาก็จะเริ่มเดือดแล้วนะครับ นี้น้ำกาแฟก็เบาไฟลงได้เลยนะครับแล้วก็ปิดไปเลยนะครับ เพราะว่าเดี๋ยวกาแฟจะกระเด็นนะครับ ตอนนี้น้ำก็จะเริ่มเดือดนะครับ ดันออกมาแล้ว เราก็จะปิดฝาไว้นะครับเดี๋ยวน้ำกาแฟกระเด็นนะครับ พอน้ำเดือดเราก็ปิดไฟเลยนะครับ ก็ เสร็จจากการล้างนะครับเที่ยวนี้เป็นเที่ยวสุดท้ายนะครับ เดี๋ยวเราก็จะเอากาแฟนี้ไปทิ้งเหมือนเดิมนะครับยังกินไม่ได้นะครับ เปิดขึ้นมานี่หอมมากเลยนะครับ ที่ล้างไปแล้วนะครับทั้งหมดสามเที่ยวนะครับล้างด้วยน้ำร้อนหนึ่งเที่ยวนะครับแล้วก็ล้างด้วย กาแฟอีกสองเที่ยวนะครับ ก็จะเป็นสามเที่ยวนะครับสำหรับ เพื่อนๆคนไหนที่ซื้อมาใหม่นะครับก็ทำตามนี้นะครับก็คือล้างน้ำร้อนหนึ่งครั้งแล้วก็ล้างกาแฟอีกสองครั้งนะครับเสร็จแล้วครั้งที่สี่เราถึงจะมาต้มดื่มได้นะครับครั้งที่สี่แล้วนะครับเดี๋ยวเราก็จะมาต้มดื่มกันเลยนะครับ สำหรับเที่ยวนี้นะครับเที่ยวนี้ก็จะทานได้แล้วนะครับเป็นเที่ยวที่สี่นะครับสำหรับการล้างนะครับที่ซื้อมาใหม่ๆนะครับ ก็จะเป็นวิธีง่ายๆนะครับสำหรับเพื่อนๆที่ ได้หม้อกาแฟนะครับที่จะเป็นหม้อ MOKA POT นะครับมาใหม่ๆนะครับที่จะก่อนที่จะใช้งานนะครับก็หวังว่าคงจะมีความสุขกับการกินกาแฟสดสำหรับเพื่อนๆนะครับสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ